สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะ กับการเรียนออนไลน์ กับวิชาคควาย32202 คณิตศาสตร์เพิ่มเติม 4สำหรับนักเรียนชั้นม 5/1 ถึง 5/2 นะคะ ครั้งนี้จะเป็น EP ที่ 20 นะคะ ออกอากาศที่ 24 เดือน 1 ปี 64 นะคะ สอนโดยคุณครู Jormsurang นะคะ มาดูการบ้าน บทที่ 2 และการนับเบื้องต้น 2.3 การเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมด ข้อที่ 1มีกระถางต้นมะลิ 3 กระถาง ต้นกุหลาบ 2 กระถาง ต้นดาวเรือง 4 กระถาง ต้องการนำมาวางประดับริมรั้วในแนวเส้นตรงเดียวกัน จะสามารถจัดวางให้เกิดรูปแบบที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่แบบ โดยที่กระถางต้นไม้ชนิดเดียวกันไม่ถือว่าต่างกันนะคะ ที่ 1 กระถางต้นไม้มีทั้งหมด 9 กระถาง นี่ไงก็ตนับเลย 3 บวก 2 บวก 4 เป็น 9 ถูกไหมแบ่งเป็นอะไรอ่ะ มะลิ 3 กุหลาบ 2 แล้วก็ดาวเรือง 4 ดังนั้นก็จะมีซ้ำกัน 3 แบบถูกไหมคะ ก็เอามาส่วนกันได้เลยง่ายๆอย่างนี้เลย อาจจะเรียนให้เกือบทั้งหมด ก็เป็นทั้งหมดคือ n fac คือ 9 fac หารด้วย 3 fac คูณ 2 fac คูณ 4 fac ได้ 1,260 วิธี ใครสงสัยวิธีทำนะเรียนลองสังเกต มันก็คือ 9 fac แล้วก็คิดก่อน ตัวไหนใกล้เคียงกับ 9 สุดคือ 4ดังนั้นก็กระจาย 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 แฟกถูกไหม นี่คือวิธีการหาคำตอบ ถ้าต้องสอบ 3 คูณ 2 คูณ 1 กระจาย 3 คูณ 2 แฟกก็คือ 2 คูณ 1 คูณกับ 4 แฟก เพื่อให้ตัดกันได้ เสร็จแล้วก็รู้ว่าอะไรที่มันใกล้เคียงกัน3 2 เป็น 6 ตัด 6 อย่างเงี้ย เราเห็นเลขคู่คือเลข 8 ก็ตัด 2 กับ 8 ได้ 4ดังนั้นก็จะเหลือแค่เลข 9 คูณเลข 4 คูณเลข 7 คูณเลข 5 อย่างเงี้ย เราก็จะพยายามหาตัวที่เราคูณแล้วมันประหยัดเวลาที่สุดถูกไหม เช่นเราบอกว่าเราเห็นละ 4 คูณ 5 เป็น 20 แล้วก็ 20 ไปข้างหลัง แล้วก็เอา 9 คูณ 7 ใช่ปะ 9 7 63 แล้วก็ 63 คูณ 20 ก็จะได้เท่านี้ นี่คือวิธีการที่เร็วที่สุดในการคิดเนาะ นักเรียนแคปไว้ ข้อ 1 เสร็จแล้วนะ ต่อไปข้อ 3 การบ้านข้อ 3 มีหลอดไฟสีขาว 4 หลอด สีแดง 5 หลอด น้ำเงิน 6 หลอด ต้องการนำหลอดไฟทั้งหมดไปประดับรั้วในแนวเส้นตรง โดยถือว่าหลอดไฟสีเดียวกันไม่มีความแตกต่างกัน จงหาว่า ข้อ 1 จะมีวิธีการประดับไฟทั้งหมดที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดกี่วิธี เนื่องจากหลอดไฟทั้งหมดเป็น 15 หลอด ก็คือเอา 4 บวก 5 บวก 6 เป็น 15 เนาะ แบ่งเป็นสีขาว 4 แดง 5 น้ำเงิน 6 ก็หารง่ายๆเลย ก็คือ 15 แฟกส่วนด้วย 4 แฟกคูณ 5 แฟกคูณ 6 แฟกได้ 630 วิธีนะคะ แบบนี้เลย ข้อ 2กำหนดว่าหลอดไฟสีเดียวกันมาติดกันถูกไหมคะ ถ้าหลอดไฟสีเดียวกันติดกันนะว่าอะไร ต้องจับมันมัดเหมือนครั้งที่แล้วไง ก็คือจับมันมัดติดกันเป็นสิ่งของ1ชิ้น เช่น มีอยู่3มัดก็คือมัดสีขาว มัดสีแดง แล้วก็มัดสีน้ำเงิน ก็จะได้3แฟกวิธี ไอ้นี่คือสลับมัด สลับมัดจะได้3แฟกวิธี แต่ละมัดเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันอยู่แล้ว ก็คือไม่ต่างกันถูกไหม จะได้1วิธี ดังนั้นก็จะได้แค่3ก็จะได้6วิธี มาจาก3แฟกเท่ากับ3คูณ2เท่ากับ6วิธีนะคะ อันนี้คือแบบที่2เนาะ จะเป็นมัดแล้วสลับแค่มัด แต่ในตัวมันเองอ่ะ มันไม่ก็คือมันเท่ากันหมดก็คือไม่ต้องคูณเพิ่มแล้ว ต่างกับครั้งที่แล้วนะ ข้อ3ถ้าหลอดไฟสีขาวอยู่ทางซ้ายสุด น้ำเงินอยู่ทางขวาสุด ปรับได้กี่วิธี เนื่องจากต้องการให้สีขาวอยู่ทางซ้าย นี่ขาว แล้วก็อันนี้น้ำเงินใช่ไหม น้ำเงินทางขวาสุด ดังนั้นตรงกลางก็จะเหลืออะไรขาวจาก4ก็จะเหลือ3แล้วก็แดงมี5แล้วก็น้ำเงินใช้เป็น1ก็เหลือ5อย่างนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะได้เป็นตามนี้ก็คือ3 5ดังนั้นก็จะกลายเป็น13แฟก แล้วก็ประกอบด้วย3 5 แล้วก็5ดังนั้นก็จะได้เป็น13แฟกส่วนด้วย3แฟกคูณด้วย5แฟก5แฟกเท่ากับ 72,072 วิธี แบบนี้นะ วิธีการคือแบบนี้ก็คือรวมกันได้13นั่นแหละ13ของตรงนี้แล้วก็ตัวที่3ก็ไปหาร ดูแบบนี้นะ โอเคนักเรียนแคปไว้นะ อันนี้อาจจะรายละเอียดเยอะหน่อยเพราะว่าคุณครูมองว่าการเขียนอธิบายบรรยายนะก็ทำให้เข้าใจง่ายๆแต่ถ้าเผื่อทำจริงๆก็แค่ 2-3 บรรทัดเอง นะ อย่างนี้เลยนะแคปไว้ ต่อไปข้อ4ข้อสุดท้ายแล้ว จงหาจำนวนวิธีในการจัดเรียงอักษรคำว่าช็อกโกแลตโดยไม่คำนึงถึงความหมายและตัวอักษร O ไม่อยู่ติดกัน วิธีที่1ตัวอักษร O ไม่รวมตัวอักษร O มีกี่ตัวนับก่อนตอนแรกมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ปกติมี9ตัว แต่ไม่รวม O O มี2ตัว ดังนั้นไม่รวม O มี7ตัวนะคะ จะเห็นว่าตัว C มีอยู่2แล้วก็ H L A T E อย่างละ1ถูกไหมคะดังนั้นก็จะได้เป็น7แฟก ตรงนี้ไม่รวม O นะ แล้วก็2แฟก1แฟก5ตัวถูกไหมคะได้เป็น7แฟกส่วน2แฟกวิธี นี่คือเราไม่เอา O มาจัดการเราบอกว่าไม่รวม O เลย คราวนี้เอา O มาแทรก เอา O มาแทรกครั้งที่แล้วจำได้ไหม ที่เราเอามาแทรกอ่ะพอเอามาแทรกก็จะได้ P 8 2 8 แฟกส่วน P 8เลือก2วิธี แต่เนื่องจากตัวอักษร O มีอยู่2ตัวเหมือนกันก็คือต้องหารด้วย2ก็คือ P 8 2หารด้วย2จะได้28วิธี เสร็จแล้วจำนวนวิธีการดังกล่าวที่ O ไม่อยู่ติดกันก็จะได้เป็น7แฟกส่วน2แฟกคูณกับ28ได้ 70,560 วิธี ทบทวนวิธีที่1ก่อนวิธีที่1เขาไม่นับรวม O เลยได้7ตัว ถูกไหมไม่นับ O ได้7ตัวแล้วก็แต่ละแบบมาหาใส่สูตรนี่แหละ n fac ส่วนด้วย n 1 fac n 2 fac ถึง nk fac ถูกไหมคะพอเสร็จแล้วเขาบอกว่าเราจะเอาตัว O เนี่ยมาแทรกนะได้กี่ตำแหน่งก็คือ P 8เลือก2หาตำแหน่งที่จะแทรกอ่ะ8เลือก2ดังนั้น พอ8เลือก2เสร็จแต่ว่าตัว O มี2ตัวเขาก็ต้องหาร2ก็เลยได้28ก็มาคูณกัน ดูวิธีที่2ชอบแบบไหน ในคำว่าช็อกโกแลตมีตัวอักษรทั้งหมด9ตัวตามที่คุณครูบอกว่าตอนแรกมี9ตัวถูกไหม ก็ทำเลย มี C 2ตัว O 2ตัวก็อย่างละ1ตัวดังนั้นก็จะได้เป็น9แฟกสังเกตตรงนี้จะมี2แฟก2ตัวเพราะว่ามันมี C กับ O อย่างละ2จะได้2ตัวดังนั้น1แฟกก็คือเลข1ถูกไหมก็จะได้เป็น9แฟกส่วน2แฟกคูณหาร9แฟกทั้งหมดหารด้วย2แฟกคูณ2แฟกวิธีนะคะ อันนี้คือเราตัดแบบว่า9ตัวเรียงหมดเลยใช่ไหมแต่ปัญหาคือ เขาบอกว่ายังไงนะ O ไม่ติดกันแต่ถ้าบังคับว่าถ้า O ติดกัน ถ้ามันติดกันล่ะเป็นยังไง ก็คือ นับ O 2ตัวเป็น1ตัวใช่ไหมคะนับ O 2ตัวเป็น1มัดอะนับ O 2ตัวเป็น1มัดก็จะกลายเป็น8ตัวนี่คือ มัด O เป็น1มัด ก็จะกลายเป็น8แฟกถูกไหมก็จะกลายเป็น2แฟกแบบนี้ คราวนี้ตัดทอนก็จะได้8แฟกส่วนได้2แฟกวิธี จะเห็นว่าถ้าไม่เอา O ติดกันไม่เอา O ติดกันถูกไหมก็คือเอาทั้งหมดลบด้วย O ติดกันน่ะ ก็คือเอาอันเนี้ย มันลบด้วยอันนี้ ลบเฉยๆนี่แหละเพราะว่าทั้งหมดมันได้9แฟกส่วน2แฟก2แฟกแต่ติดกันนะมีแค่8แฟกส่วน2แฟก ก็จะได้เป็น 720ลบ21,160ลบกันก็จะได้ 70,560 เป็นยังไงคะ เท่ากันกับวิธีที่ 1 วิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2 เท่ากัน เพราะว่าคณิตศาสตร์ถึงจะทำคนละวิธีแต่คำตอบต้องเป็นยังไงคะ เท่ากัน นักเรียนต้องเลือกว่าถ้าเวลาทำข้อสอบจะเอาวิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 แบบไหนก็ได้ เพราะว่ายังไงก็ตามข้อสอบเข้ากัน แต่ถ้าถามคุณครูอะวิธีที่ 1 นักเรียนต้องใช้ความรู้อะไรบ้าง 1 คือใช้ความรู้เรื่องเนี้ยสิ่งของไม่แตกต่างกัน 2 การแทรก เราต้องมีสติด้วยนะว่ามี 2 ตัวก็เอาไปหารก่อนถึงจะได้ตัวนี้ แต่ถ้าวิธีที่ 2อ่ะนักเรียนใช้แค่ความรู้เรื่องเนี้ย ถูกไหมใช้ความรู้เรื่องนี้ที่มันไอตัวที่ซ้ำกัน แล้วก็ใช้ความรู้ว่าถ้ามันติดกันอ่ะเป็นวิธีไหน แล้วก็เอามาลบกัน ถ้าเป็นคุณครูคุณครูจะใช้วิธีที่ 2นะ มันจะจำง่ายกว่านะ แต่คนแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะนักเรียนแคปไว้ โอเค การบ้าน EP 20 19 นั่นแหละ ไม่รู้ 29 หรือ 20งงไปหมดแล้วเนี่ย น่าจะ 20 เปล่า EP 20 วันที่ 24 นะ ตรวจสอบความถูกต้องของการบ้าน ตรวจเองเลย ทำแล้ว ทบทวนหัวข้อ 2.1 2.2 2.3 แล้วก็เตรียมตัว 2.4 เป็นวงกลม มันจะงงเข้าไปอีก ดังนั้นนักเรียนไปแยกความแตกต่างระหว่าง 2 1 2 2 2 3 ให้ได้ก่อน แล้วนัดหมายวันไง วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม สอบวันจันทร์ คุณครูจะส่งเป็นลิงก์ Google Form ไปให้นักเรียนก็สอบ ส่งคำตอบได้แค่คนละ1ครั้ง 1 ครั้งในการทำนะ จับเวลา 50 นาที เปิดทุกอย่างที่มีสมุด หนังสือ มีอะไรอยากจะเปิด เปิด ให้มีความสุขพอใจเลย ข้อสอบจะมีกากบาท 10 ข้อ บวกเขียน 4 ข้อ รวมจะเป็น 20 คะแนน เหตุผลที่ต้องสอบ คนอื่นเขาไม่สอบก็ได้เรื่องของเขา เราอยากจะสอบ เหตุผลเพราะว่าวิชานี้กี่หน่วยกิต 2.0 หน่วยกิตนะ คือถ้าถามว่าไม่สอบได้ไหม ได้ ส่งคะแนนให้คะแนนเต็มอะไรหมด แต่มันจะแยกนักเรียนที่ อยากจะได้เกรด 3 3.5 แล้วก็ 4 ไม่ได้อะ คือถ้าทุกคนจะเอาเกรด1เกรด2อ่ะครูว่ามันน่าจะโอเค แต่ถ้าใครจะเอา 3.5 4 นะ มันต้องมีบางอย่างที่โดดเด่นกว่าคนอื่นอ่ะในความที่เราไม่เจอกันถูกไหมคุณครูจะแยกยังไงดีล่ะ ในเมื่อการบ้านคุณครูก็มีเฉลยให้ทุกครั้งอย่างนั้น ดังนั้นการสอบเป็นวิธีที่คุณครูคิดออกว่ามันน่าจะแยกได้ ส่วนถ้าถามตอบอะไรยังไงเจอกันครั้งหน้ามิตรหรือว่ามาเรียนสดเนี่ยค่อยว่ากันนะ แต่ยังไงคุณครูขอลองดูก่อน ขอดูข้างในกันนะ ครูคิดว่าจะมีคนได้เต็มนะ เพราะว่ารอบนี้เปิดหนังสือได้ถูกไหมน่าจะง่ายการสอบในห้องสอบเนาะ โอเค ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ทบทวนสอบวันจันทร์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ